สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ
ตา ตา
เฮ้อ เอิ้นผู้ใดตา ว่า
ก็เจ้าเฒ่าเนาะ
ติ
เออ
เอ้าว่าจั่งใดก่อสิถามอิหยัง
หมองงานมันจะบ่มีอันนี้มันนั่นนี่ทุกคนบ่ต้องมาไล่ปานาดเด้อ
โอ้ แม่
อ๋อ บ่อยากให้มีตาข่าย
แม่น
แม่น
มีแต่เปลแล้วนี่สิเอามาแขวนนี่ นี่ เป็นจั่งใด เพราะว่าบ่ได้
หมองนั้นงามกว่า
ติ มันดีอยู่ติโทรศัพท์สิตกน้ำเด้ไปนอนเล่นอยู่นั่น
บ่ตก
เอิ้นว่าเอิ้นผม
อ่ะลูกไปกันนะบาย
ไปแล้ว เอิ้นผมว่าตาว่าซั่นโอ้ยผมยังเป็นผมด่าว่าซั่นเอิ้นผมตาว่านี่แหม
มา ลูก
หมดสิทธิ์เลย
ลูกอย่ามาอื้อซื้อของฝากมาฝากนะ
เออ ลุงว่าซั่นเอิ้นตาแล้วก็เอิ้นลุงว่าซั่น หมดเลยครับว่าซั่น ถามว่าหยังก่อ ฮะ
เมียเจ้ามีบ่นี่
เขามีตั่ว
เจ้าที่บอกเมียเจ้ามานำตัว
เอาเมียคาลูกอยู่เนาะสิมาได้จั่งใด
เจ้ามาให้เมียนั่งเล่นอยู่นี่
ว้าย เขาสิด่าแล้วเขาไปนั่งอยู่นั่น
เป็นหยังแล้ว
น้องลาเป็นหยังนี่
กระเทยกระเทย
หิ เป็นกะเทยติ เอายิ้มดูกะเทย โอ้ย โอ้ยอย่าไปยิ้มใส่ผู้บ่าวจั่งซี้เด้อเขาแล่นเดะ ยิ้มหวานๆตั่ว
อีหน่อได้รูปให้กูแน่
เอาไปถ่ายรูปเบิ่ง เออไปถ่ายรูปก่อนไป เดี๋ยว
มา
เออไป เดี๋ยว ไปถ่ายรูปไส ฮะสิไปถ่ายรูปไส
มันคือเจ็บใจ
โทรศัพท์สิตกน้ำเด้อ
เบิ่ง
อ๋อ
เพลง
บ่ตก
บ่ตกติ
เนี่ย
หึ
ตาเธอบ่เจาะ
เว้ยตาจั่งใดจั่งว่า15 ปีหนึ่งเอิ้นตาจั่งใดหั้นนี่ อ้ายนั่นตั่ว
บ่อยากเอิ้น ตา
อ๋อ
อุ๊ย
หล้าอยู่ ป.ใดแล้ว
ป.5
ป.5แม่นติ
หาแต่ขี้
นี่ เว้าม่วนๆ นะครับตอนนี้หลังที่6กำลังสิแล้วเด้อครับตอนนี้กำลัง สิใส่ปลั๊กเชื่อมสายเด้อครับก็จบไปเราก็สิเป็นลุยหลังใหญ่เด้อครับบัดนี้
หลังใหญ่หม้องใด
นี่ครับหลังใหญ่
ลุยเล
นี่ครับ
ย
น่าขึ้นได้เลือกโรงเรียนตะเวนแท้
ครูประชุม
ครูประชุมแล้วก็สิมาหาผู้บ่าวนำ
ฮะ
ครูประชุมแล้วก็สิมาหาผู้บ่าว
โอ้ยหัวทอบักแข้งนี่
โอ้ โอ้อีด่าคอเจาะเนี่ยนะอีด่าบ่เคยเจาะ
จอไท บ่จอบ่จอ
เจาะ
เอาพี่เพชรธิดาเด้
ฮะ
พี่เพชรธิดา
เพจใดวะ
นั่นเด้
ลุงเพชร
ลุงเพชร
จะสร้างแล้ว
เอ้
คอเจาะนี่
นี่นะครับตอนนี้ก็มี
บ่เคยเจาะ
เด็กน้อยสองคนมากวนนะครับตอนนี้
โอ้
มากวนนี่ครับผมกำลังทำงานอยู่นี่ นี่ครับเว้าหยอกซื่อนะครับเขามาเป็นเด็กน้อยมาหาถ่ายดอกถ่ายรูปเล่น
บ่ได้มาถ่ายมาหาแซวผู้บ่าว
มาหาแซวผู้บ่าว ผู้บ่าวใส่นอบัดนี้
ต้องใส่เป็นนาที
นี่ครับเอาผมทำงานก่อนนะครับบัดนี้
ไปแห้งๆเลย
นี่นะครับหลังจากผมกำลังทำงานอยู่ มาบอกผมว่าปู่อยากกินตำบักหุ่งว่าซั่น ที่แรกเอิ้นตาเด้อครับบัดนี้เอิ้นปู่แล้วบัดนี้ จักหน่อยสิเอิ้นว่าหยังบุครับบัดนี้
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ตำบักหุ่งให้กินแน่
ติอยากกินตำบักหุ่งติ
ขออยากกินอยากกิน
ชื่อว่างได้ก่อ
ซื้อโตโนจ้า
อุ้ย
อยากเพลงค่ะ
นี่โอ้เป็นนั่งยังอยู่นั่นเดี๋ยวกระตกน้ำ
มาโตค่ะ
นี่นะครับตอนนี้หลังที่6เฮาก็แล้วไปแล้วนะครับ มาต่อหลังใหญ่เลยนะครับบัดนี้ ระบบไฟที่เอาแบบใดนะครับหลอดอยู่หม้องเก่าบ่หรือเอาไว้กลางหรือจั่งใด ต้องเอิ้นเฮ็ดมาถามนะครับอันดับแรกผมก็ต้องย้ายเปออกไปก่อน นี่เอาผมย้ายเปเข้าก่อน นี่แหละครับ เดี๋ยวไปเอิ้นนะครับไปเอิ้น นี่แหละครับ อย่าไปเรียนเด้อ ก็ เสร็จไปแล้วนะครับก็ สุมใหญ่ปุ๊บผมก็สิเฮ็ดไล่เชื่อมระบบเลยให้เรียบร้อยเลย คือให้เพิ่นใช้ได้เลยครับมื้อแลง เอาไปเรียกครับไปเรียก นี่นะครับเด็กน้อยบ้านใดบุนี่ <laughs> มาหาถ่ายรูปเล่น ครับ บ่ได้ยินแล้วเอิ้นพ่อใหญ่ เสยเลยล่ะครับ คือบ่เมียนำเพิ่น เป็นหยัง เอาครับคลิปนี้ผมก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เขาบ่ทันได้ให้เลยขอ